คำเตือน คลิปนี้จะทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เฮียไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามโดยเด็ดขาด ถ้าใครเล่นแล้วเกิดเสีย อย่าโทษเฮียเลยนะครับ
อู้ลาลาลา อู้ลาลาลา อู้ลาลาอู้ลาลาอู้อู้อู้ลาลาอู้ลาลาลาไงก็กราบสวัสดีคนในชุดสายดาวคารกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็พบกับเฮียสองอีกเช่นเคย กับช่องสล็อตเฮียสองนะครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับเกมน้ำเต้าปูปลานะครับโอ้ยเกมใหม่ก็ใกล้PG นะมาดูว่าได้เป็นยังไงนะครับผมมาดูไปพร้อมเฮียเลยนะว่าเป็นยังไงนะเฮียก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันนะครับผมวันนี้มีคนขอ request เข้ามานะจัดให้สักหน่อยแล้วกันเลย โอเคผมโอเคเราเริ่มเกมกันเลยดีกว่านะกับน้ำเต้าปูปลานะครับผมและเพื่อนคนไหนที่สนใจอยากเข้ากลุ่ม VIP นะครับหรือว่าช่วงเวลาโบนัสแตกนะมีกิจกรรมมากมายในกลุ่มนะครับผมบอกเลยว่าเพื่อนๆควรเข้าด่วนๆเลยนะกดคลิกลิงก์ข้างล่างไปเลยนะครับผมที่เฮียสองปักหมุดไว้นะครับ โอเค แล้วก่อนจะเริ่มเกมนะครับไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามโดยเด็ดขาดนะดูความบันเทิงเท่านั้นนะครับเป็นนักหนู โอเคผมวันนี้มาด้วยทุน 999 บาท เดี๋ยวขออนุญาตนะขออนุญาตเอาตัวการ์ตูนออกไปไกลๆก่อน <laughs> ลาลาลา โอเค โอเค เราเริ่มกันเลยดีกว่านะแล้วเดี๋ยวขออนุญาตเปิดเพลงหน่อยแล้วกัน โอเคผม ไปครับเบ็ดระบายก่อนเลยหวดไปโอเคโอ้ยบาเลยว่ะโอ้ยเลยเลยเลยลาลาลา โอเคผมเป็นไงอุ้ยไม่มานะ โอเคเดี๋ยวเราใส่เลยกันนะผมโอ้โหเปลี่ยนตัวเดี๋ยวมาอยู่ฝั่งนี้ดีกว่าอันนี้มาอยู่ฝั่งนี้ดีกว่า โอ้ไม่ค่อยพร้อมเลยนะแม่ โอเคสักครู่นะเพื่อนนะ โอ้ยตัวการ์ตูนมันขวางนะครับ โอเค ไปครับ เราไปเบ็ดที่10ลาลาลา โอเค เราจะไม่มีการหมุนธรรมดานะช่องนี้เราจะเป็นช่องที่ล้างผ่านสล็อตนะครับผม ไปครับผม โอเค อุ้ยสวยงามพระรามแปดผมโอ้ ลาลาลาอุ้ย อุ้ยมาสวยนะ438 บาทครับผมดูเรื่องกระเบื้องแตกนะท่านผู้ชม โอ้ยอย่างนี้ใส่เบ็ดร้อยไปเลยครับผม ใส่เบ็ดร้อยกันเป็นด่วนๆเลย อาจจะมั่วๆนิดนึงนะเพื่อนนะแต่บอกเลยว่าสนุกแน่นอนครับผมไปครับ ไปไปใส่ไปใส่ไปใส่ไป ใส่ไปโอ้โหเย็ดเค ไป bet 5 บาทพอbet 5 บาทเข้าไอ้เวนอู้ลาลาลา ไปผมไปยังไงยังไงเอ้ย โอ้โห ไม่เข้าเลยอ่ะเพื่อนไม่เข้าเลย โอ้ยลาลาลาโอ้ยไม่เข้าเลยว่ะเพื่อน หมดแน่นอนหมดแน่นอนโอ้โหเฮีย เอ้ย เรียบร้อยผม โอ้ยน้ำเต้าปูปลาเฮียเอ้ยหมดเลยลาลาลา โอ้ยอย่างนี้ก็ จบกันแล้วนะครับผมโอ้โห โอ้ไม่มันเลยแบบนี้โอ้ยหมดแล้วนะครับ ทุน990 บาทรอบหน้าไม่น่าจะพอนะเดี๋ยวรอบหน้าเอามาเพิ่มมานิดหน่อยกันเดี๋ยวไม่ต้องห่วงนะเพื่อนนะเดี๋ยวรอบหน้ามีล้างตานะเดี๋ยวเอามาสัก50,000นะเอามา50,000เลยอย่างนี้ก็ขออนุญาตลาทุกท่านไปก่อนดีกว่านะไว้พบกันใหม่นะครับคลิปหน้านะวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วกันครับผมอย่าลืมนะครับผม อะไรอะลืมอะไร <laughs> ลาลาลา ก็ฝากช่องเฮีย2สล็อตเฮีย2 V2 กันด้วยนะครับผมช่องนี้จะมีแต่ความฮาแน่นอนนะช่องหนึ่งก็เอาไว้เป็นแบบว่าสนุกเป็นหลักการเป็นสูตรมีอะไรนะห้องนี้เอาไว้แบบเฮฮาปาร์ตี้เลยนะเพื่อนนะเดี๋ยวเฮียอาจจะเอาตัวการ์ตูนอะไรขึ้นมาอีกเยอะแยะมากมายนะครับผมไม่ต้องห่วงนะครับวันนี้ต้องขออนุญาตลาทุกท่านไปก่อนแล้วกันนะครับไว้พบกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับลาลาลา โอ้แล้วไม่ปิดให้กูเนี่ยไอ้เวรเอ้ยกูจะเรียกแล้ว